DIY Loom Bracelet Thailand Fan Page สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำสร้อยข้อมือลายนกยูงแบบนี้กันนะคะเห็นไหมคะสีมันจะเป็นสีคล้ายๆสีของหางนกยูงนะคะโอเค สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะหนึ่งก็คือรางเครื่องมือ DIY Loom Board รุ่นใหม่ของเรานะคะใช้2รางเพื่อให้ได้รอบข้อมือนะคะถ้ามีรางเดียวเราก็ต่อสายด้านหลังเอานะคะโอเค2คือ utility hook ค่ะ3ซิลิโคน band วันนี้จะขอใช้เป็นซิลิโคนสีน้ำเงินสดนะคะสีฟ้าครามสีเขียวอมฟ้าน้ำทะเลและสีส้มแมนดารินนะคะอย่าลืมนะคะสัญลักษณ์ DIY Loom Bracelet Thailand ที่ถุงนะคะซิลิโคนของเราปลอดภัยนะคะไม่มีสารปนเปื้อนทั้งตามข้อกำหนดมอก.ของยุโรปของเมืองไทยและก็ของอเมริกาค่ะ ที่สำคัญคือไม่เปื่อยนะคะสุดท้ายคือ S-Clip 1 ตัว เริ่มนะคะ หั่นสัญลักษณ์ DIY Loom แบบนี้ นะคะเราจะวางรางเป็นทะแยงมุมนะคะแล้วก็หันสัญลักษณ์ DIY Loom อย่างนี้เข้าหาตัวเรานะคะ เริ่ม จะใช้แค่ล็อกกลางล็อกเดียวเท่านั้นนะคะ เริ่มที่สีเขียวอมฟ้าน้ำทะเลก่อนค่ะเส้นที่1นะคะ เส้นถัดไปเริ่มที่สีส้มค่ะ ส้มแมนดารินเส้นที่1ตำแหน่งเดิมเลยนะคะ ฟ้าครามเส้นที่2และสุดท้ายก็คือสีน้ำเงินสดค่ะ โอเคก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ โอเค ถัดไปก็เป็นสีเขียวอมฟ้าน้ำทะเลค่ะ แค่นี้เองลายนี้ง่ายมากๆเป็นลายเบสิกทั่วไปเพียงแต่ว่าเราเลือกจัดสีเข้ามาให้มันสวยยิ่งขึ้นเนาะให้มันไม่ธรรมดานะคะส้มเข้มฟ้าครามน้ำเงิน3ชั้นแล้วก็เขียวอมฟ้าน้ำทะเล1ชั้น ส้มเข้ม ส้มแมนดารินเนาะฟ้าคราม น้ำเงินสด โอเคซ้อนกัน3เส้น แล้วก็เขียวอมฟ้าน้ำทะเล1เส้นนะคะทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนสุดรางค่ะ โอเคแล้วก็ทำจนสุดรางแบบนี้แล้วก็กลับหลังหันค่ะเมื่อสุดรางแล้ว กลับหลังหันทีนี้ก็ใช้สีเขียวอมฟ้าน้ำทะเล1เส้นนะคะพัน3รอบนะคะ1 2 3นะคะพัน3รอบ เมื่อพันเสร็จแล้วก็ควักค่ะ เราเริ่มควักที่ตำแหน่งที่1นะคะ เหมือนเดิม ควักที่ด้านในนะคะ ควักที่ด้านในของเส้นที่เราพัน ควักเส้นล่างสุดไปข้างหน้าค่ะ แค่นี้เองไม่มีอะไรมากนะคะ เส้นถัดไปก็ค่อยๆควักทีละเส้นนะคะ มันจะได้เรียงตัวสวย เริ่มที่เส้นบนสุดก็คือเส้นสีน้ำเงิน นะคะ สีน้ำเงินอยู่บนสุด เอาสีน้ำเงินมาก่อนนะคะ แล้วก็กดลง ตามด้วยสีฟ้าค่ะ เส้นถัดไปเส้นที่2สีฟ้า และสุดท้ายก็เป็นสีส้ม นะคะ แค่นี้ค่ะ ทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ เอาใหม่นะคะ ควักที่ด้านใน เอาสีเขียวไปข้างหน้า ต่อไปก็เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นเส้นบนสุด นะคะ เห็นไหมคะ เราจะควักที่เส้นบนสุด ไปข้างหน้า ตามมาด้วยสีฟ้า เส้นที่2นะคะ สุดท้ายก็คือสีส้ม ค่อยๆควักทีละเส้นเพื่อให้เส้นเขาเรียงกันสวยงามนะคะ โอเค ทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนสุดรางค่ะ โอเค แล้วก็ควักจนมาถึง ปลายอีกด้านหนึ่งของรางนะคะ แล้วก็เอาซิลิโคนสีเขียวฟ้าน้ำทะเลค่ะ 2เส้น เอาฮุกใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ ล็อกอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ดึงได้เลยค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เป็นสีลายหางนกยูง ลายนกยูงเลย อันนี้เราไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ เราใช้ปลายของเขาก็ได้ ใช้ปลายอันนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เอา S คลิปล็อกค่ะ โอเค แล้วก็มาล็อกกับปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ โอเค เรียบร้อย ใส่ด้านเดียวกันดีกว่า เรียบร้อยค่ะ สร้อยข้อมือลายนกยูงค่ะ